ไม่ชอบออกกล้องแต่อยากขายของบน TikTok ทำได้ไหม สามารถทำได้ครับแค่คุณเอาของมาสักหนึ่งชิ้นนะครับแล้วคุณมาอัดคลิปรีวิวการใช้สินค้าโดยการรีวิวการใช้สินค้านั้นเนี่ยตัวคุณไม่จำเป็นต้องออกกล้องครับอาจจะเห็นแค่มือของคุณเสียงของคุณไม่จำเป็นต้องเห็นหน้านะครับเชื่อไหมครับว่าหลายคนนะครับขี้อายเขินกล้องไม่รู้จะออกมาพูดอะไรไม่รู้จะออกมาไลฟ์สดขายอะไรแค่อัดคลิปแบบไม่เห็นหน้าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนจาก TikTok ได้แล้วนะครับผมบางคนนะครับสามารถไลฟ์สดบน TikTok โดยไม่เห็นหน้าเลยครับเขาทำกันยังไงเขาหารายได้แบบคนไม่ต้องออกกล้องบน TikTok ยังไงถ้าคุณอยากรู้โค้ชบีแนะนำให้คุณเรียนคอร์ส TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวครับซึ่งเป็นคอร์สที่โค้ชบีนะครับสอนให้คุณขายของบน TikTok โดยไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องเลยครับคุณก็สามารถมีรายได้หลักแสนต่อเดือนจาก TikTok ได้แล้วถ้าสนใจนะครับทักเข้ามาถามแอดมินหรือไปที่หน้าช่อง TikTok ของโค้ชบีนะครับแล้วจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อทักเพจ Facebook ได้เลยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์